สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวเตียงพาเพลินเนาะ นี่ พาพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นตำขนมจีนนี่แหละพี่น้องแซ่บๆมีผัก ผักชีลาวผักสลัดเด้อพี่น้องเด้อ สาวเตียงตำใส่อันหมูยอ มาพี่น้องมากินนำสาวเตียงแซ่บๆหมดคู่คู่คน มีซุปผักนำนี่ ส้มผัก น้องเซอรี่คั้น <laughs> โอ้ยเอามือยุบเลยเด้อพี่น้องสาวเตียงใช้มือยุบแล้วมันจังแซ่บ มามาพี่น้อง มากินน้ำสาวเตียงเด้อจ้าหมดสุผู้สุคน คำแรก อืม อืมแซ่บ ใส่ผักหลายๆแซ่บ คำใหญ่ๆโลด ส้มกะหล่ำ กะหล่ำปี ซดน้ำปลาแดกด้วยพี่น้องแซ่บๆ อืม เข้ากันเลยกับส้มผักนี่ แซ่บ ผักกาดดอง เขาเอิ้นอะไรก็ ส้มส้มผักผักดองเนาะพี่น้อง ตำข้าวปุ้น ตำเองพี่น้องเอ้ย แซ่บ
ห้องไหน ห้องใคร ห้องเด็กมันอยู่ตรงไหน
<laughs> เสียงปากหลานเด้อพี่น้อง
นี่เหรอ
หลาน อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืม ไปมืออยู่บ่พี่น้อง
มันจะเอาออกมาไหมอ่ะ
ผักมาเลย
นี่เหรอไหน
อืม อิ่มพี่น้อง อิ่มแบบ
หาลูกโป่ง
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้สาวเตียงเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็สาวเตียงไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสบายดี